หมู่บ้านเขาเด้อพี่น้อง หมู่บ้าน รอกฟัม อ๋อ Där borta.
แฮฮก
Någonstans.
ใช่ไหม 37 ป่ะ
Nej. 31
31 framme.
Framme lite.
Ja. Ja, det var där vi kom först.
อืม
28 var det där.
32 där.
ต้องหาบ้านเขา
อืม
31.
34.
Borde vi ha 33 här.
เนี่ย 37.
37! Yay!
อันนี้บ้านลูกสาว
รถนิชาสีน้ำเงิน BM นิชาบีน
เออ
อืม
บ้านลูกสาวพี่น้อง
อืม
Med hennes
เดบอกก็นิชาบินอ่ะบ่รู้ว่า
อืม พ่อใหญ่อันนี้โบกมืออยู่บังหันนี่
อืม
อันรถทางนี่สิเป็นรถไอ้ทางนอร์เวย์หลายกว่าเด้อพี่น้องเพราะมันติดชายแดน อันนั้นป้าย S ก็สิเป็นสวีเดน อันนั้นป้าย N ก็สิเป็นรถนอร์เวย์ ส่วนมากรถสิเป็นป้ายของนอร์เวย์หลาย นี่พี่น้อง รถหมู่นี้สิเป็นป้ายของนอร์เวย์ เออ นี่เห็นบ่รถจั่งซี้สิเป็นป้ายของนอร์เวย์หลายกว่า รถสวีเดนก็สิเป็น เออ อันนี้นอร์เวย์ นี่รถสวีเดนก็สิเป็นคือรถตุข่อย จอดอยู่สามคันนี่สามคันนี้จะเป็นรถสวีเดนเนาะพี่น้อง ออกมาก่อนหมู่เพิ่น อันนี้อยู่ติดอันฮันดิสพาร์ค อันนี้อยู่ติดอันประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ชายแดน ติดชายแดน คนก็สิเข้ามาจากฝั่งสวีเดนเพิ่นสิอันแบบว่า ของถูกกว่านอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิข้ามมาซื้อ คือเราไปซื้อฝั่งลาวล่ะ นี่ เขาเจ้าก็สิเอารถไอ้รถนอนรถหยังมาพี่น้อง เอารถนอนรถหยังมา นี่ ทางนี้มันสิเป็นฝั่งซื้อของสวีเดน พู้นส่วนมากเขาเจ้าสิเอารถนอนเข้ามาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งคักๆรถนอนกำลังมา นี่ เขาเจ้าขี่ไปเที่ยวเรื่อยๆไป นอนพัก เข้าห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สินอนพักเข้าห้องน้ำก็ ไปเป็นครอบครัว นี่ อันนี้ไปเที่ยวเป็นครอบครัว สิมีบางคันก็สิมีจักรยาน มีห้องนอนห้องน้ำ เห็นบ่ คันนั้นเพิ่นก็สิจอด คันนี้ก็สิเริ่มเข้าไปจอดนำกันละ นั่น เข้าไปจอด เพราะว่าเติมน้ำมันเติมหยังเนาะพี่น้องเนาะ บางคันเพิ่นก็สิลาก นั่นบางคันเพิ่นก็สิลากไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง พาลูกพาเต้าลากไป อันนี้ก็ตอนนี้ก็ถามหมู่ มานำหมู่พี่น้อง บ่ได้ขับรถมาเอง มานำเขาเจ้าไปหาลูกสาว เขาเจ้าก็สิไปเล่นกับลูกสาวก็เลยออกมานำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหาข่อยละบุ ข่อยออกมาถ่ายยูทูบอยู่ผู้เดียวพี่น้อง รถก็หลาย โอ้ ลูกก็ไห้แซวๆอยู่นี่ อันนี้ นี่พี่น้อง เบิ่งนั่นเขาเจ้ากำลังลากไป เขาเจ้าลากไปนอนไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็หาหม่องกว้างๆที่ว่าเข้าห้องน้ำพักไปเรื่อยๆ กินแมคโดนัลด์ไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่จอดรถเขาเจ้าสิกว้าง หน้าร้อนเขาเจ้าก็สิไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิ พู้นคันพู้นแฮ่งลากคักลากแน่ พู้นคันพู้น ลากเข้าปั๊มน้ำมันเหรอ ลากคักลากแน่ เออ นี่คันนี้ก็มีครบเด้อพี่น้อง ขับไปเรื่อยๆ เติมน้ำมันขับไปเรื่อยๆ เออ คันนี้ก็ลูกหลานก็หลายนี่ คันนี้ลูกหลานหลาย ก็แวะไปเรื่อยๆ พู้นยายปอมาแล้ว Var hon då?
Hon gick in och handlade.
Jaha, jag tror hon kommer redan. ว่าเมียไปซื้อของอยู่พะนะ พู้นเบิ่งรถ รถคันแล่นไวๆน่ะ รถไอ้จากสวีเดนนอร์เวย์เด้อพี่น้อง พู้นน่ะแล่นผ่านวืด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  มัน nära gränsen det. Och sen är den här i Sverige är billig också.
De har ju en massa, massa sockerskatter, så det är väl billigt med godis Och alkohol tror jag är billigare i Sverige.
Ja. Ja, det är samma, vi åker Tyskland.
Ja,
<laughs> Jag har, vet du, jag har varit i Tyskland många gånger.
Jajamensan.
<laughs> Jag kör bil, det åka Danmark och Tyskland och sen det fram tillbaka.
Ja, det är samma.
<laughs> อันนี้ยืนเว้ากับผัวหมู่พี่น้อง ว่ามันอยู่ใกล้นอร์เวย์ ใกล้นอร์เวย์ พวกนอร์เวย์เพิ่นสิขับรถมาซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดบ้านลูกสาวเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เออร้องเพลงเสยเว้ย นี่ด่านเลยพี่น้องถ้ามารถทัวร์
อืม
อันนี้สวีเดนแต่ด่านข้างนอกนี่เป็น นอร์เวย์เฮาเข้านอร์เวย์แล้วเด้อพี่น้อง อันนี้เข้านอร์เวย์แล้ว แต่ว่ารถสวีเดนบ่ปั๊มได้ยาย
อ๋อ
นอกจากทัวร์หม้องอื่น
อืม
อันนี้ป้ายก็สิบ่คือกันแล้วเด้อพี่น้อง
Då är vi i Norge, gumman.
สังเกตว่าป้ายก็สิบ่คือกันแล้ว ป้ายทางสวีเดนกับนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิก็บ่คือกันแล้ว เริ่มสิเปลี่ยนแล้ว
Nu är mamma rakt på.
รอผัว
Jag rakt på.
เอ้ยผู้เบิ่งทางพี่น้อง ผู้สี่ทาง เออ นี่เดี๋ยวยายเฮ็ดจังซี่เอา
Nu är vi i Norge redan.
อ๋อ
Det här är Norge.
Ja.
Utan att åka flygplan.
Ja.
Vänta, brukar de alltså folk, typ andra folk brukar, tänk om då andra folk åker flygplan till Norge. När vi åker bil till Norge. Vänta. Pappa?
เตี้ย
Missade du festivalen och är sugen så kommer den även till Göteborg och Halmstad här under juli. Det är inte bara 90-talsfestival det har varit
อันนี้เข้านอร์เวย์แล้วเด้อพี่น้อง
aktiviteter och upplevelser i hela
ด่านชั่งน้ำหนัก10 ล้อ
เออ
Ska vi kryssa i
บอกแล้วในวิทยุเดี๋ยวน้อยมันกระดับ มันหาคืนอยู่
Stäng radio. Det har ingen kanal.
มันหาคืน
Jag har egen. Stopp. Vänster upp, upp. Vänster upp. Ser det, ser det, de ser det. Up, ser det. Ja. Klick. อ๋อ ค่ะ ฟังเพลงก่อนดีกว่า ยู
Gumman.
Nej, vi gjorde samtidigt. Gud,
Det var ju den där vi sa. <laughs> Det var ju den där jag sa.
Ja, jag bara
Helt rätt, gumman. Jag bara glömmer den där.
Nej.
Lägg i handskfacken, spara till lördag.
Vänta. Jag såg någonting blinkande. Här.
Ja, fort på det, gumman.
Va? Har jag gjort något fel?
Du öppnade ditt Kinderägg fast det inte var lördag. Nej, jag bara skojar. Blinkar ju till med solen bara.
ฮู้ว่าอั่นสิไปหาเขา นะ
Ja, det är inte så lätt att ha långa naglar eller?
Ja, också när man
เหนื่อยอยู่นี่
อืม
ska ta upp en peng.
ก็แต่ว่าอยู่เพิ่นก็สิคิดฮอดกันเนาะ
คิดฮอดกัน
Fingrarna. Och det kommer inte på fingrarna. Nu får det dig mig för
แสดงว่ามีตลาดนัด
มีเต้น
Det är
น่าจะมี
เออ ตลาดนัดหัวกะแล้ว
บินบิน
Vi sa samtidigt!
Nej!
ตลาดนัดหัวกะแล้วนี่กองเอาใหญ่ๆนี่
Jag tror det har varit
เจ้าคือมาบ่ทันวะ